บิ๊กเกรียนเปิดโปงขบวนการจัดฉากวัดตีตราประทับวีซ่าปฏิบัติศาสนกิจเพื่อพระพุทธศาสนา
ก็นั่นแหละคือหลวงพ่อแกมาขอไงหลวงพ่อที่ตัวที่มาจากสุรินทร์ อำเภอกาบเชิง
อยู่วัดอะไรครับ
อำเภอกาบเชิงสังขะน่าจะกาบเชิงมันจำไม่ค่อยได้
อยู่วัดอะไรครับ
ไม่แน่ใจชื่อวัดแกลืมแล้ว
หลวงพี่มีเบอร์ติดต่อหลวงพ่อไหมคะ
ตอนนี้คือโทรไม่ติดเลยโทรต่อไม่ได้
บิ๊กเกรียนยังเกาะติดและติดตามขบวนการทุจริตวีซ่าเปลี่ยนประเภทที่แก๊งชาวจีนจัดฉากใช้วัดมาปฏิบัติศาสนกิจ ตำรวจตม.ตรวจสอบวัดเป้าหมายอ้างมีโครงการจริงแต่ใช้เวลาเพียง3 ชั่วโมงถ่ายภาพก่อนให้เซ็นชื่อรับรองว่าเข้าร่วมโครงการจริงพร้อมแสดงเอกสารยืนยัน บิ๊กเกรียนตรวจสอบเอกสารพบมีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ว่ามีโครงการปฏิบัติธรรมนานาชาติขึ้นจริงรุ่นละ 50-60 คนส่วนใหญ่เป็นชาวจีนแต่เมื่อตรวจสอบไปยังสำนักพุทธกลับได้รับคำปฏิเสธจากผู้อำนวยการสำนักพุทธว่าโครงการดังกล่าวไม่ได้มีการอนุมัติลองไปฟังผู้อำนวยการให้สัมภาษณ์
ผมก็ตรวจสอบกับ ทีมงานกับน้องๆแล้วว่ากระบวนการนี้ไม่ได้ผ่านมาที่นี่นะครับ ไม่ได้ผ่านมาที่นี่ ก็เลยไม่ได้กลั่นกรองอะไรกันนะครับ
แต่เมื่อย้อนกลับไปตอนทีมงานเพจบิ๊กเกรียนลงพื้นที่ พบกลุ่มคนมีตำรวจตม.ร่วมกับพระชั้นผู้ใหญ่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์จัดโครงการขึ้นมาและสั่งให้วัดป่าเรไรกับวัดจำปาทองขึ้นป้ายรับคณะชาวจีนเข้ามาจัดฉากถ่ายภาพ บิ๊กเกรียนยังจะติดตามขยายผลจากชุดสืบสวนตม.ว่าจะสาวไปถึงตัวการขบวนการทุจริตวีซ่าเปลี่ยนประเภทถึงใครบ้างบิ๊กเกรียนจับโป๊ะจากเอกสารข้อความเหมือนกันแค่เปลี่ยนชื่อวัดแต่คงจะรีบร้อนตอนตำรวจเข้าตรวจสอบ จากเอกสารขออนุมัติโครงการปฏิบัติธรรมนานาชาติและศึกษาพุทธศาสนาต่อเนื่องเพื่อชาวต่างชาติของวัดป่าจำปาทองพบว่าเอกสารได้ระบุว่าด้วยวัดจำปาทองตำบลกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์กำลังดำเนินการจัดซื้อที่ดินจำนวน 28 ไร่เพื่อก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอาเซียนที่วัดในบริเวณวัดและเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีผู้ปฏิบัติธรรมและศึกษาพระพุทธศาสนา จากเอกสารทั้งสองฉบับจะเห็นได้ว่าเป็นข้อความเดียวกัน มีการคัดลอกกันมา เปลี่ยนเพียงชื่อวัดเท่านั้น และด้วยความเร่งรีบทำให้ไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่ในส่วนของตำบลของแต่ละวัด ซึ่งอยู่กันคนละพื้นที่ แสดงให้เห็นความพยายามว่า โครงการที่ออกมามีจริง สะท้อนให้เห็นว่าทุจริตวีซ่าเปลี่ยนประเภทให้ต่างด้าวทำกันเป็นขบวนการ เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหา คำตอบ